สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับและผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้เดินทางมาที่ บ้านสะพานใหม่ตำบลแหลมกลัดครับอำเภอเมืองจังหวัดตราดเพราะที่นี่ทราบว่าเขาปลูกทุเรียนมังคุดนะครับและมีทุเรียนเนี่ยหลายพันเชียวนะครับไม่ว่าเป็นชะนีเป็นหมอนทองเป็นกระดุมนะครับเป็นพวงมณีเราไปเจอเจ้าของซึ่งเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเวิลด์แพลนท์และคู่หูมหัศจรรย์คือไคโตซานเดินทางไปพบเขาเลยครับพบกับพี่แจ็คครับผมสวัสดีครับพี่แจ็ค นี่คือพี่แจ็คพี่แจ็คมีชื่อจริงว่าอะไรครับ
ชื่อจริงชื่อวราวุฒิประสิทธินาวาครับ
ประสิทธินวาเป็นผู้ที่มีสวนอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
บ้านล่ะครับอยู่ที่ไหน
บ้านสะพานหิน ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ
บ้านก็อยู่ติดกับสวนนี่
ติดกระสวนครับ
บ้านบ้านกับสวนนี่รวมกันกี่ไร่ครับ
อ่ายี่สิบสามไร่ฮะ
ยี่สิบสามไร่ยี่สิบสามไร่นี่เราปลูกอะไรบ้างครับ
อ่ามีทุเรียนมังคุดลองกอง
ผมทราบมาว่าพอพี่มีปัญหาพี่ปล่อยปละละเลยจนถึงปัญหาหนักขนาดไหนครับกับต้นไม้อะไรครับ
คือทุเรียนน่ะก่อนก่อนที่ทำก่อนที่จะทำเนี่ยเป็นยอดไม้ฝาดหมดเลยทั้งแปลงฮะคือคือใบ ใบจะ ตรงยอดจะไม่มีเลยฮะ
เหรอครับ
ครับผม
โอ้
ยอดยอดไม่มีแล้วก็ปัญหาหนอนก็เยอะแก้ปัญหาด้วยการใช้ใช้เข็มฉีดยาก่อน
ฉีดยาฉีดที่ไหน
ฉีดยาที่ต้น
อ๋อ
แล้วมันก็ยังไม่ฟื้นใบใบไม่มา
อ๋อ
เออแล้วพอผมก็ตัดสินใจคุยกับทางเพื่อนคนหนึ่ง
ครับ
เขาแนะนำผมมาให้ให้ใช้ผมก็ซื้อมาไว้ชุดหนึ่งก็ยังไม่ใช้
อ่า
ผ่านไปสองเดือนก็ลองมังคุดก่อน
อ่า
พอลองมังคุด เออเห็นใบ ออกดีฮะ
โอ้
โดยการลองมังคุดน่ะมังคุดต้นเดียวนะฮะ
ครับ
ของคุณพ่อ ที่ที่บ้านท่าพริก
โอ้
แล้วกลับมาก็มาเลยเลยเริ่มของตัวเองที่บ้านต่อ
ครับ
ยอดที่เป็นตัวกินหนอนกินหายหมดไม่มีเหลือเหลือเลย
ครับ และถามว่าพอมาใช้กับทุเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
ทุเรียนที่นี่ปลูกพันธุ์อะไรบ้างครับ
อ่าชะนีหมอนทองกระดุมพวงมณีเพราะว่าพอใช้แล้วจากจากต้นนี้เมื่อก่อนไม่เคยติดลูก
นี่นะ
ไม่เคยมีดอกก่อนหรือนอกฤดูกาล
ครับ
มันมีฮะ
มันอายุเท่าไหร่แล้วครับอายุต้นนี้
ใช้ แปดถึงเก้าปี
แปดถึงเก้าปีนะและเป็นไงครับชะนีเนี่ยใช้ตัวเวิร์แพนไคโตซานแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช้แล้วใบ ใบเขียวงามทนแต่ผมว่าน่าจะปีนี้น่าจะติดลูกดี เพราะทำได้ได้ได้เพิ่มสารเข้าไปด้วย
อ๋อ ผมผมเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีพวงมณีด้วยพวงมณีมีกี่ต้นครับประมาณ
มีพงมีประมาณสิบต้นฮะ
สิบต้น
นี่ต้นหนึ่งฮะ
นี่ต้นนะ
นะฮะ
ครับโอ้
นี่ก็ติดลูกในต้นนี้ฮะ
ติดลูกนะ
ติดลูกฮะ
เอ้ยพวงมณีนี่ปกติเราได้กำไรจากพวงมณีสิบต้นนี่กี่บาทครับ
ถ้าถ้าติดดีๆพวงมณีจะราคาเดียวก็หมอนเลย
แล้ว
เยอะและยืนยาวตลอดปีที่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
ราคายืนยาวตลอดเลยไม่ไม่มีตกเหมือนหมอนนะฮะหมอนจะมีราคาตกเหลือครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าพวงมณีไม่มีตกราคาเดียวตลอดเลย
อ๋อท่าน
ผมมีปีที่แล้วอยู่ประมาณตันกว่า
พวงมณีนะ
ครับ
ได้กี่บาทครับ
ก็เกือบสองแสนนะฮะ
โอ้โห มีกี่สิบต้น
ครับผม
ได้กับสองแสนโอ้โหท่านท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับฟังกันอย่างนี้แล้วแก้ปัญหาเบื้องต้นก็ปัญหาเริ่มต้นคืออะไรครับไม่ยอมเชื่อ
ครับ ใช่ครับ
เพื่อนเอามาให้มาเห็นสวนเราแล้วก็บอก
เขาเห็นส่วนเราแล้วว่าต้องต้องต้องใช้ยังไงต้องใช้
ต้องใช้
ครับ
แล้วก็เอามาให้เราคู่หูมหัศจรรย์นี่
ครับ
แล้วเราไปวางไว้ที่ไหนครับ
วางไว้ในห้องเก็บของ
โอ้ <laughs> วางไว้นานไหมครับ
<laughs> ก็สองประมาณสองเดือน
วางไว้สองเดือนก็ปล่อยให้เป็นไม้กวาดไป
เออ ใช่ฮะ
โอ้โห กว่าจะรู้
กว่าจะรู้ก็ก็
มาลอง
แต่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 ทันฮะทัน
ทันใช่ไหม
ทันฮะ
ตอนนี้เราก็จะมาคุยกันว่าสรุปว่าเราใช้เวอร์แพนไคโตซานเนี่ยไปช่วยยังไงครับกับ
เวอร์เวอร์แพนไคโตซานไปช่วยขยายรากให้ดีขึ้น
อ๋อ
ขยายรากให้มันทำงานดีขึ้น การการการให้ของผมเนี่ยคือการ ให้อยู่สามทาง
ครับ
คือทางใบ ทางต้นก็ฉีดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ทางรากทางรากก็คืออ่าเหวี่ยง ใช้ปั๊มน้ำเหวี่ยงเลยฮะ
อ๋อไอ้แจ๊ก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 นี่นะ
ครับนะครับก็ระเวียงน้ำนะฮะครับ
อ๋อครับผม
ขวดหนึ่งก็คู่หูหนึ่งเนี่ย ใช้อยู่ประมาณสี่ถังฮะ
สี่ถัง
สี่ถังฮะ
โอ้
ต่อต่อครั้งหนึ่ง
ต่อครั้งหนึ่ง
ครับ
อันนี้หมายว่าใช้ทุกต้นเลย
ทุกต้นฮะ
ทุกพันทุกพันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
รวมกันอยู่ในนี้แต่ว่าพอไปถึงกระดุมไปถึงอะไรนี่ก็พิเศษหน่อย
ใช่ครับ อันนี้พิเศษ
พิเศษตรงที่ว่าเพิ่ม
พิเศษแต่ เพิ่ม
เพิ่มให้มากขึ้น
ใช่ครับ
ใส่เวอร์แพนไคโตซานให้มากขึ้น
ใช่ฮะ
เพื่อจะให้เขาครบถ้วนด้านสารอาหาร
ใช่ครับ
เพราะบางทีบางอย่างอะไรนะกระดุมนี่ตายที่รากก่อน
ใช่ฮะ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พวงมณีนี่ตายที่ใบก่อน
ครับ
โอ้หนึ่งนั้นก็ต้องใช้วิธีการที่เรียกว่าเข้าใจเขา
ใช่ฮะ
พอเข้าใจเขาที่จะเข้าใจเขาได้มากที่สุดก็คืออาหารเขาเต็มถ้วนสมบูรณ์
ใช่
และตอนนี้เอาเราพูดถึงทุเรียนอะไรเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ว่ามันเกิดใบขึ้นมาจากไม้กวาดตอนนี้พอไปใส่กับมังคุดด้วยมังคุดอายุกี่ปีครับ
มังคุดมีอยู่สองแปลงแปลงแปลงใหญ่จะเป็นยี่สิบห้าปีแล้วก็แปลงเนี้ยสิบแปดปี
โอ้มีสิบแปดปีกับยี่สิบห้าปี
ครับ
แล้วเราไปลองทั้งสองแปลงเลย
ลองลองแปลงแปลงใหญ่ก่อน
แปลงยี่สิบห้าปี
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ การ การที่มีหนอนน่ะหายไปหมดเลยตอนที่มันกินยอดกินใบนะฮะ
อ่า
กระต้นเนี่ย เวลาเวลามังคุดอ่ะมันจะข้อเสียอยู่อย่างคือ ต้นจะแตก ถ้าหนอนเจาะคือต้นแตก
โอ
นี่ต้นรัดเต็มฮะ
้ โอ้เนื้อเขารัดเลย
เนื้อครับครับ
พอพอเนื้อเปลือกมันรัดหนอนมันก็ไม่มีแรงเจาะ
น้องน้องก็มีแรงเจาะแล้วฮะ
ไม่มีแรงเจาะแรงกินนะ
ครับ ครับ
โอ้แปลว่าเราใช้ทั้งสองอย่างคู่กัน
ครับ
แล้ว มังคุดตัวนี้ใบงามๆเลยสิ
ใบงามเลยฮะแต่บางบางบางต้นบางต้นอ่าที่ผมคิดว่า
เตรียมรอ
ทำไมมันไม่แตกใบอ่อนแต่ว่าใบ ใบเก่าอ่ะ
ครับ
งามขึ้นเยอะฮะใบการรับแสงดีขึ้น
อ๋อมันก็แผ่มากขึ้นอย่างนี้เหรอ
แผ่มากขึ้นฮะใบใบเดิมนี่แหละฮะแต่แต่แผ่มากขึ้น
อ๋อ แผ่มากขึ้นรับแสงมากขึ้น
มัน เมื่อก่อนมันจะห่อ
อ๋อ
ใบมันจะห่อ
ห่อแล้วเป็นไงมันไม่มันไม่
มันไม่มันไม่ไม่มีการเอ่อ
ดูแล้วมันไม่สมบูรณ์ว่างั้นเถอะ
ไม่สมบูรณ์ครับใช่ฮะ
ดูแล้วรำคาญหูรำคาญตา
ใช่ครับ
อ๋อแต่ตอนนี้เป็นไงดูแล้วสดชื่น
ใช่ครับ
เพราะมันแผ่ขึ้น
ครับ
รับแสงแดดได้มากขึ้นเออลืมถาม
ครับ
ลองกองแล้วครับ
ลองกองปัญหาของผมก็คือหนอนเหมือนกันกิ่งเนี่ยจะจะมีหนอนกิน
ครับ
มีตุบตุบเต็มเลย
พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จ มันก็ไม่ออกดอก
ไม่ออกครับ
ไม่ติดดอก หรือยังไงฮะ
ไม่ติดดอกติดดอกก็ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกปีไม่ได้กำไรเลยครับ
ลองกอง เอาเหรอ
ไม่ได้กำไรเลย
เอาปลูกเอาสนุกว่างั้นเถอะ
อ่าสนุกครับเอาเอาไว้กินฮะ
โอ้ กุ้มใจจริงๆนะครับคนปลูกพืชพืชพันธุ์เอาสนุกเนี่ยนะ
ผมทำผมทำมังลองกองเนี่ยเพื่อเพื่อไว้ทำบุญ
ครับ เอาไว้ทำบุญ
ครับ
แต่ตั้งแต่ปลูกมาได้ทำบุญไปกี่ครั้งแล้วครับ
ทำบุญแทบทุกปี
ทุกๆปีเลยแปลว่าออกไม่มาก
ออกไม่มากฮะ
ก็เลยไม่ได้ขาย
ไม่ค่อยได้ขายฮะ
เน้นทำบุญ
แต่ ส่วนใหญ่จะแจกก็ทำบุญครับ
แล้วตอนนี้พอเราใช้ไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช้ใบแล้วใบแล้วโอเคเลยครับ
เหรอ
ครับ
ใช้คู่หูแล้ว
ใช้คู่หูแล้วดีมากใบ ใบเขียวงามมันเป็นมันงะวาว
โอ้
ครับตอนนี้ไม่มีหนอนแล้วฮะใบพร้อมมีลูกแล้ว
เหรอครับ
ครับ
หลังจากพ่นไปกี่ครั้ง
ลองกองนี้ประมาณสาม ครั้ง
เหรอครับ
ครับ
อ๋อพ่นไปสามครั้ง
พร้อมไปสามครั้ง
ครั้งห่างกันเท่าไหร่ฮะ
มันจะห่างอยู่มันสิบสิบถึงสิบห้าวันฮะ
สิบสิบห้าวัน
ครับ
ก็เรียกว่าพ่นประมาณกับสองเดือนเนาะ
ใช่ครับ
กับสองเดือนสิบห้าวันแล้วเราพอหลังจากนั้นเราก็สังเกตเห็นว่าใบเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงครับ
จากที่เขาเคยไปเฉพาะทำบุญตอนนี้ปีนี้คาดหวังว่า
น่าจะได้ตังค์ใช้
เราน่าจะได้บุญแล้ว
ครับ
บุญจะกลับมาหาเราแล้ว
ครับ
น่าจะได้ตังค์ใช้แล้วแหมท่านฟังแล้วแหมปีนี้เดี๋ยวต้องมาเยี่ยมอีกทีหนึ่ง
ฮะ ได้ครับ
ตอนผลออกนะครับมาดูซิว่ามันหวานลูกมันใหญ่ไม่เป็นกระซ้าเหมือนเดิมไหม
ครับ ครับ
ครับแต่พี่ก็คาดหวังไว้ว่าเมื่อใบงามอย่างนี้ด้วยหลักของชาวสวนแล้วเราคิดว่าต้องงามแน่นอน
ต้องงามแน่นอนฮะ
โอ้โหมันมันใบมันเต็มเนาะ
ใช่ครับ
มันแผ่มันอะไรต่างๆนี่นี่ท่านท่านรู้นี่ซองใหม่นี่พองเวอร์แพนเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพที่เรียกว่า เต็มที่พี่ลองบอกสิครับว่าเชิญชวนว่าใครที่กำลังมีปัญหาปลูกทุเรียนแล้วใบไม่งามนะครับใบเป็นไม้กวาดแทบจะอยากจะเอาอะไรเกลี้ยงไปให้มันต้นมันตายซะให้มันต้นมันคว่ำลงนะครับลองบอกเขานะครับแล้ว ต่างๆพี่บอกเองเลยดีกว่าอย่าให้ผมพูดมาก
ผมว่า
ครับ
พ่อแม่พี่น้องน่าจะหันกลับมาดูแล ต้นพืชของตัวเราเอง โดยที่ใช้คู่หูตัวเนี้ยผมใช้แล้วถ้าถ้าผมไม่ตอบโจทย์ตัวเองผมก็จะไม่ใช้ต่อและหลังจากนี้ไปผมคงใช้คู่หูนี้ไปตลอดไม่เปลี่ยนแปลงอันนี้ราคาไม่แพง ใช้ อัตราการใช้คือคู่หูเนี้ยใช้ น้ำ หนึ่งพัน ลิตรต่อ คู่นี้ครับ
โอ้โหท่านฟังแล้วเป็นไงครับความมั่นใจ กระชากซองจากผมไปนะครับกลัวว่าซองเนี่ยจะไปตกถึงมือคนอื่นแต่ต่อไปนี้พอท่านที่ดูคลิปรู้แล้วนะครับว่าพี่แจ็คนะครับวราวุธทั้งทุเรียนสี่สายพันธุ์นะครับพวงมณีหมอนทองกระดุมชะนี มีลางลองกองนะครับแล้วก็มีมังคุดที่การันตีได้ว่าเมื่อใช้คู่หูมหัศจรรย์นี้แล้วนะครับพี่วราวุธพี่แจ็คของผมก็ประกาศบอกแล้วนะครับว่าสิ่งนี้คือทำให้ท่านนั้น เพิ่มกำไรให้กับตัวท่านนะครับและที่สำคัญลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตมีแต่ความสุขความร่ำรวยกันอย่างแน่นอนขอบคุณพี่แจ็คจริงๆเพราะว่าพี่แจ็คได้ให้นะครับข้อมูลดีๆกับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังมีปัญหาแล้วก็กำลังคิดว่าปัญหาเหล่านั้นจะแก้ไขได้อย่างไรวันนี้พี่แจ็คได้บอกเคล็ดลับที่เรียกกันว่าไม่ลับอีกต่อไปให้กับท่านที่เคารพแล้ววันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและพี่แจ็คนะครับแห่งบ้านสะพานหิน
สะพานหินครับผม
บ้านสะพานหินตำบลแหลมกลัดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดตราดมาได้ทางเข้าเนี่ยครับทางเข้าน้ำตกใช่ไหม
สะพานครับผม
ทางเข้าน้ำตกสะพานหินแวะมาหาพี่แจ็คแล้วมาคุยกันมารู้จักกันและจะรู้ว่าโลกนี้ทุกอย่างนั้นนะครับสามารถแก้ไขปัญหาได้ง่ายๆด้วยคู่หูมหัศจรรย์วันนี้ผมโสภาคและพี่แจ็คลาไปก่อนสวัสดีครับ